เข้าประจำการเรียบร้อยพร้อมเปิดจำหน่ายให้ครอบครองเป็นเจ้าของในราคาแค่แสนต้นๆนะครับ กับเจ้าตัว Ducati Monster M795 ปี 2013 ของเราคันนี้นะครับ คลิปวิดีโอที่คุณกำลังจะรับชมต่อจากนี้จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการขายรถของร้าน SaleBike Rama2 อาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมหรือกิริยามารยาทที่ไม่ดี ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
หากพูดถึงรถจากประเทศอิตาลีนะครับผมแบรนด์แรกที่หลายท่านนึกถึงและชื่อแรกที่นึกถึงนะครับคงไม่พ้นนะครับผมแบรนด์ดังอย่างค่าย Ducati นะครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2ครับวันนี้นะครับยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านครับผมคลิปนี้นะครับขออนุญาตเอาใจสาวกอิตาลีกันนิดหนึ่งครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับหนุ่มหล่อสายพันธุ์อิตาลีแท้อย่างเจ้าคันนี้เลยครับผม Ducati Monster 795 นะครับรถยอดฮิตนะครับของตลาดจากค่าย Ducati ที่บอกได้เลยว่าเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นสำหรับร้าน SaleBike ของเรานะครับผมวันนี้นะครับผมขออนุญาตจัดเลยเต็มๆครับคันนี้ครับบอกได้เลยของแต่งมาครบจริงๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวท่องานคาร์บอนต่างๆนะครับเอาไปพร้อมหล่อพร้อมขี่ได้เลยที่สำคัญนะครับราคาจัดจำหน่ายตัวนี้เราเปิดอยู่ในราคาแสนต้นๆเท่านั้นเองครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับของแต่งที่ให้มามีอะไรมาให้บ้างและที่สำคัญนะครับราคาแสนต้นๆมันเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมช่วยกันกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด
Okay.
Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว SaleBike Rama2ในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปและเป็นกำลังใจพวกเราหารถใหม่ๆราคาโดนๆมานำเสนอให้พวกพี่ๆทุกท่านได้เลือกซื้อกันด้วยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถเจ้าคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันดีกว่าครับก่อนที่ผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมกับรีวิวตัวรถกับเจ้าตัว Ducati Monster 795 ของเราคันนี้กันแบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2ของเราครับรถทุกคันนะครับที่ลงขายต้องขออนุญาตแจ้งราคากันก่อนเลยครับเพื่อให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อรถกับทางร้านเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมเดี๋ยวเราไปฟังราคาของเจ้าตัว Ducati Monster 795 ของเราคันนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Ducati Monster M795 ปี 2013 คันนี้นะครับ เปิดจำหน่ายในราคาแค่ 139,000 บาทครับ กรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาทครับ ในส่วนของตารางการผ่อนนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับ งวดละ 2,988 บาทครับ ในส่วนของ 60 เดือนนะครับ งวดละ 2,631 บาทครับ ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีค่าดำเนินการครับ ออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ใช้เงินเพียงแค่ 39,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ
Alright, thanks for asking, doing just fine.
หลังจากที่ได้ฟังราคากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลาย ๆ ท่าน คงให้ความสนใจกับเจ้าตัว Ducati Monster 795 ของเราคันนี้ไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับ ผมสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมกับรีวิวตัวรถของเราคันนี้ แบบเต็มๆกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของตัวอันดับแรกนะครับ เช่นเคยเลยต้องขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในส่วนตัวเลขไมล์ของตัวรถกันก่อนเลยครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ในส่วนของเลขไมล์ของเจ้าคันนี้นะครับ เลขไมล์ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 20,000นะครับผม 5,000 กิโลครับ ตัวนี้เครื่องยนต์จบๆนะครับ ระบบไฟติดครบ ใช้ได้ทุกจุดสมบูรณ์กันเลยทีเดียวครับ ในส่วนของสีสันของตัวรถของเจ้าคันนี้ครับ ตัวรถนะครับ ตัวนี้แจ้งก่อนว่าไม่ใช่สีเดิมนะครับ ตัวนี้ทำสีเทาแลมโบมาครับ เพื่อให้ตัวรถนะครับดูใหม่ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ตัดกับตัวลายคาร์บอนหลาย ๆ ชิ้นที่ให้มา ผมบอกเลยว่าตัวนี้โดดเด่นสะดุดตามากๆครับผม
SaleBike Rama2
พูดถึงในส่วนของชิ้นงานคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในส่วนของตัวงานคาร์บอนของตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ว่าเจ้าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ และจะหนักจะเต็มขนาดไหนครับ เริ่มต้นนะครับในส่วนตัวชิ้นบังโคลนหน้าก่อนเลยครับ ตัวนี้บอกได้ว่ามาหล่อๆดุๆเสริมความดุดันให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีบังโคลนหน้าตัวนี้เป็นของเดิมหุ้มคาร์บอนนะครับผ้าคาร์บอนสวยงานดีนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับถัดจากในส่วนของตัวบังโคลนหน้าครับไล่มาดูในส่วนของตัวถังกันบ้างครับ ในส่วนของตัวถังของเจ้าคันนี้นะครับให้มาชิ้นคาดกลางถังตัวนี้นะครับ2ชิ้นนะครับทั้งท่อนบนนะครับที่เป็นตัวครอบเบ้ากุญแจนะครับรวมถึงในส่วนตัวท่อนล่างนะครับที่เป็นคาดกลางถังตัวนี้ก็เป็นของเดิมหุ้มผ้าคาร์บอนมาสวยๆคาร์บอนเงาๆอีกเช่นกันครับในส่วนของตัวชิ้นงานคาร์บอนนะครับยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับในส่วนของตัวชุดครอบเบาะด้านหลังนะครับจะมีในส่วนตัวชิ้นงานกันรอยตัวนี้นะครับก็เป็นงานคาร์บอนอีกเช่นกันครับตัวนี้เป็นงาน pure คาร์บอนนะครับแปะมานะครับในส่วนของตัวครอบเบาะนะครับมาหล่อๆดุดันครับตัดกับสีเทาแลมโบของตัวรถได้โดดเด่นและสะดุดตากันเลยทีเดียวครับ
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวชิ้นงานคาร์บอนต่างๆของตัวรถนะครับขออนุญาตพาทุกท่านมาดูกับรายการของแต่งชิ้นอื่นกันบ้างดีกว่าครับที่บอกไว้เลยว่าเจ้าคันนี้ไม่ได้มีดีแค่คาร์บอนนะครับเริ่มต้นในส่วนตัวด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดชิลหน้าแต่งสีดำหล่อๆดุๆตรงรุ่นนะครับสำหรับ 795 โดยเฉพาะตัวนี้เสริมความดุดันให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ถัดจากในส่วนตัวชุดชิวหน้าครับมาดูในส่วนตัวชุดก้านเบรกก้านคลัตช์กันบ้างดีกว่าครับในส่วนก้านเบรกก้านคลัตช์ของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับตัวนี้เป็นงาน CNC ตรงรุ่นสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับสั้นและยาวได้แล้วแต่ความชอบความถนัดของผู้ใช้ผู้ขับขี่ได้เลยครับผมนอกจากในส่วนตัวชุดก้านเบรกก้านคลัตช์ครับในส่วนตัวฝากระปุกน้ำมันด้านบนนะครับซ้ายขวาตัวนี้นะครับทั้งฝั่งเบรกและฝั่งคลัตช์ที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นงาน CNC อีกเช่นกันครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับโลโก้ Ducati หล่อๆดุๆครับในส่วนตัวปลอกแฮนด์และกระจกปลายแฮนด์ตัวนี้ก็เป็นของแต่งอีกเช่นกันนะครับเรียกว่าเสริมเข้ามานะครับให้เข้ากับตัวชุดแฮนด์ด้านบนนะครับผมในส่วนตัวชุดแฮนด์ครับไล่มาดูที่ตัวแฮนด์กันบ้างครับเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับแฮนด์แต่งของ RZM หรือ Rizoma นะครับตัวนี้มาหล่อๆตัวแฮนด์เป็นสีเงินนะครับถ้าขี่สบายไม่เมื่อยไม่ปวดหลังนะครับ
เซลไบค์พระรามสอง
ถัดจากในส่วนของตัวชุดแฮนด์ด้านบนนะครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมกับส่วนชุดท้ายหลังกันบ้างดีกว่าครับในส่วนของตัวชุดท้ายด้านหลังของเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับท้ายสั้นแต่ง R&G ตรงรุ่นสำหรับ Monster 795 โดยเฉพาะมาหล่อๆนะครับผมนอกจากในส่วนตัวท้ายสั้นแล้วนะครับตัวนี้นะครับยังให้มาในส่วนตัวครอบเบาะของเดิมศูนย์ที่ให้มาครบๆนะครับตัวนี้นะครับก็จับทำสีให้เข้ากับสีตัวรถนะครับมาหล่อๆดุๆสำหรับท่านใดที่มีคนซ้อนก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับตัวนี้เป็นแค่ตัวครอบเบาะเฉยๆใต้นี้จะมีในส่วนตัวเบาะตอนเดียวที่เป็นเบาะยาวอีกเหมือนกันนะครับนอกจากในส่วนตัวครอบเบาะและท้ายสั้นครับผมมาดูในส่วนตัวชุดยางหน้าและยางหลังของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าที่บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะในส่วนตัวยางที่ให้มาตัวนี้นะครับเป็นยางของมิชลินนะครับใหม่ๆหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับบอกย้ำอีกทีนะครับว่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับขนยางยังอยู่เส้นสีขอบยางยังอยู่เต็มๆนะครับได้ไปไม่มีผิดหวังเอาไปออกทริปเอาไปสาดโค้งกันได้เลยครับ
เซลไบค์พระรามสอง
ถัดจากในส่วนของตัวชุดยางหน้าและยางหลังนะครับขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมกับอุปกรณ์ safety ของเจ้า Monster 795 ของเราคันนี้กันบ้างดีกว่าครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ safety เจ้าคันนี้ให้มาถึง 2 จุดนะครับจุดแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดกันล้มล้อด้านหน้าครับตัวนี้ให้มาตรงรุ่นสำหรับ 795 โดยเฉพาะครับการล้มล้อตัวนี้ทำหน้าที่นะครับผมเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุป้องกันหัวโช้คนะครับหรือตัวล้อนะครับผมให้ไถลไปกับพื้นถนนตัวนี้บอกได้เลยว่ากันหัวโช้ค save ตัวโช้คและตัวล้อได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับนอกจากในส่วนตัวชุดด้านหน้าครับมาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับในส่วนตัวชุดกันล้มด้านหลังตัวนี้ที่ให้มานะครับผมเป็นชุดกันล้มและ spool ตั้ง service ครับตรงรุ่นสำหรับ Monster 795 อีกเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับสามารถตั้งในส่วนตัวชุด stand service ที่เป็นแบบก้ามปูได้ที่สำคัญนะครับตัวนี้เวลาที่เกิดรถเกิดอุบัติเหตุตัวนี้นะครับ save swing arm ป้องกัน swing arm ไถลไปกับพื้นถนนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ
เซลไบค์พระรามสอง
ถัดจากในส่วนของตัวชุดกันล้มล้อนะครับมาดูที่ตัวล้อกันบ้างดีกว่าครับในส่วนของเจ้าคันนี้นะครับล้อที่ให้มาหน้าหลังตัวนี้เป็นล้อเดิมนะครับแต่ความพิเศษคือติดตั้งมาในส่วนตัวสติกเกอร์ 3M สะท้อนแสงครับตัวนี้นะครับผมเป็นลายสีขาวตัดกับแดงครับ Monster 795 ตรงรุ่นมาหล่อๆเสริมให้ตัวล้อดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมไล่ดูในส่วนตัวช่วงล่างไปแล้วครับมาดูกับไฮไลท์ของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับเป็นที่รู้กันอยู่แล้วสำหรับเจ้าตัว Monster 795 ท่อต้องออกมาเป็นท่อคู่นะครับเจ้าคันนี้ให้มาเป็นท่อคู่ทรง SC Project สีดำให้ตัดเข้ากับสีเทาแลมโบของตัวรถบอกเลยว่าท่อคู่นี้เสียงดุดันมากๆนะครับตัว Slip On นะครับก็เป็นของ SC อีกเช่นกันมาหล่อๆเข้าชุดกันสุดๆเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าได้ไปไม่มีผิดหวังพร้อมลั่นแน่นอนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกนะครับรวมถึงการ test ระบบไฟและเสียงท่อกันดีกว่าว่ามันจะลั่นเร้าใจขนาดไหนครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว Ducati Monster 795 ของเราคันนี้นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถและมาฟังเสียงท่อกันนะครับว่ามันลั่นเร้าใจขนาดไหนก่อนอื่นเราไปสตาร์ทตัวรถกันเลยดีกว่าครับผม ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ รอหน้าปัดเรือนไมล์ run จบสักครู่นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกดสตาร์ทตัวรถนะครับ ตัวนี้จบๆนะครับสตาร์ททีเดียวติดตัวรถนะครับผมติดตั้งมาในส่วนตัวระบบไฟผ่าหมากมาให้เรียบร้อยระบบไฟใช้ได้ครบไฟสูงไฟต่ำเสียงแตรทำงานปกตินะครับไปวนดูรอบคันกันนิดนึงดีกว่าครับ สีสันตัวรถนะครับทำมาจบๆครับสีเทาแลมโบหล่อๆเลยนะครับของแต่งครบๆเลย รอบเดินเบานะครับนิ่งๆนะครับตัวนี้นะครับ ตัวยางหน้าหลังนะครับตัวนี้นะครับยางใหม่มากๆนะครับ เส้นสียางอยู่ขนยางยังอยู่เลย จานดิสสวยครับไม่มีสึกครับได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ รอบเดินเบานิ่งไม่มีโซอิงนะครับเครื่องยนต์ไม่หอนนะครับมาฟังเสียงท่อกันนิดนึงดีกว่าครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ พอลั่นๆนะครับพร้อมกับ slip-on นะครับตัวนี้นะครับบอกกันเลยว่าจบมากๆครับ จานที่หลังไม่มีสึกนะครับพร้อมใช้สวยๆเลย คาร์บอนเงาๆครับ ขอบเบาะนะครับผมสีเดียวกับตัวรถครับมาพร้อมกับชิ้นงานคาร์บอนนะครับตัวนี้นะครับหล่อๆครับ คอคู่นะครับผมลั่นๆครับ โซ่สเตอร์ตัวนี้เหลือๆนะครับใช้ได้ยาวครับ ตัวซีลโช้คหน้าหลังไม่มีแตกนะครับ เครื่องเงียบๆครับ ตัวนี้นะครับก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับเวลาวิธีการปรับนะครับให้ดันออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยดันปรับนะครับ ชอบระดับไหนก็ปรับได้เลยครับ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Ducati Monster 795 ปี 2013 ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของแต่งต่างๆรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องลากันไปก่อนฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามมาด้วยว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ